สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนการเตรียมพร้อมรับมือกับภัยพิบัติตามธรรมชาติครับ ผมสมาชิกคนที่หนึ่งเด็กชายสุวัฒน์ยศวงใจครับ
สวัสดีครับ ผมสมาชิกคนที่2เด็กชายชนะชัยใจจีนครับ
สวัสดีครับ ผมสมาชิกคนที่3เด็กชายวราเทพบางแซมครับ
สวัสดีค่ะ หนูเด็กหญิงอัญชนาขวัญเถื่อนเป็นสมาชิกคนที่ 4 ค่ะ
สวัสดีค่ะ เด็กหญิงธนจิตเกตกิจเป็นสมาชิกคนที่ 5 ค่ะ การเตรียมพร้อมรับมือกับภัยพิบัติจะเป็นยังไงไปดู 1. เตรียมพร้อมก่อนภัยมา สร้างแผนฉุกเฉิน เช่น หาวิธีแจ้งเหตุกระจายข่าว หาเส้นทางอพยพ และกำหนดจุดปลอดภัย
เตรียมพร้อมทางด้านร่างกายที่อยู่อาศัยและสัตว์เลี้ยง และซักซ้อมบ่อยๆ ในเรื่องการอพยพ และการสื่อสารให้ปลอดภัย
ข้อที่ 3 การเตรียมปัจจัย 4 เตรียมน้ำ เตรียมอาหารแห้ง เช่นปลากระป๋อง บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ไข่ ข้าว สิ่งของที่จำเป็น และแพ็คเก็บไว้ในที่ที่ปลอดภัย
4 ติดตามข่าวสารบ้านเมืองที่เชื่อถือได้ ไม่ฟังข่าว fake news หรือข่าวที่ไม่เป็นจริง
ขอจบการสอนเพียงเท่านี้ครับ
ทุกครั้งที่นึกถึง
ครับวันนี้เราจะมาถามเพื่อนกันนะครับว่าทำอะไร ทำอะไรครับ
แอคครับ
แอคเหมือนกันครับ